สวัสดียามเช้านะคะ พี่ๆพบกับเอและช่องของเอเองค่ะ องค์สมเด็จสายมูมูดีบารมีเด่นเน้นร่ำรวยนะจ๊ะพี่ๆนะ วันนี้มีพระสมเด็จมาให้ชม 24 องค์นะคะEP นี้องค์ละ 200 บาท ส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะคะ เดี๋ยวพาไปรับชมองค์แรกนะคะไปค่ะ มาที่องค์แรกกันเลยนะจ๊ะ เป็นหลังกาบหมากนะคะ องค์นี้หน้าตาแบบนี้ถูกใจใครบ้างไหมคะ องค์นี้องค์ที่หนึ่งค่ะ ด้านข้าง ด้านบนนะคะ แล้วก็หลังกาบหมากค่ะ องค์นี้จะเป็นองค์แรกนะคะ ต่อกันที่รายการที่สองค่ะ ฐานแซมนะคะพี่ๆ เป็นองค์ฐานแซมค่ะ ก็จะมีลักดำนะคะ ใบหู อกล่อง ฐานแซม แคลไซต์ขึ้น ก็เป็นของบางขุนพรหมนะคะ องค์นี้รายการที่สอง ด้านข้าง ด้านบน ด้านหลังค่ะ หลังเรียบๆนะคะ องค์นี้รายการที่สองนะคะ ต่อกันที่รายการที่สามพิมพ์พระประธานหลังกระดานหรือกาบหมาก นี่เลย องค์นี้รายการที่สามมีผงถ่านก้านธูปเนาะ แล้วก็หยกเขียว แล้วก็มวลสารของพระกำแพงซุ้มกอ ปูนเปลือกหอยนะคะ ด้านข้างค่ะ ด้านบนนะคะ มีมวลสารทุกอนูเลย รายการนี้รายการที่สามค่ะพี่ๆ ต่อกันที่รายการที่สี่นะคะ องค์นี้ก็ฐานแซมนะคะ สวยๆเลยจ้า นี่สวยจริง ฐานแซมนะคะ องค์ละ200 บาทนะคะ3องค์600นะคะ EP เช้านี้ ส่งฟรีมีเก็บปลายทางนะคะ ขนส่งไปรษณีย์ไทยนะคะ องค์นี้รายการที่4ค่ะ ต่อกันที่รายการที่5นะคะ มีแร่ตะไบทองด้วยเนาะข้างหลังมีพญาครุฑ2องค์ มีพญาครุฑ2พญาครุฑนะคะ เนื้อเบญจรงค์นะคะ เบญจะแปลว่า5 5สี อันนี้ด้านหลัง รายการที่5ค่ะ ต่อกันที่รายการที่6ค่ะ ก็จะมีชาติแดงนะคะ รายการที่6ชาติแดงแล้วก็ปิดทองค่ะ ด้านข้าง ด้านบนนะคะ ก็ด้านหลังค่ะ องค์นี้รายการที่6นะคะ ต่อกันที่รายการที่7เป็นพระที่มีหน้ามีตามีสังคตินะคะ แล้วก็มีเส้นใต้ฐาน2เส้นนะคะพี่ๆเนี่ยค่ะ องค์นี้รายการที่7ด้านข้าง ด้านบนนะคะ ก็ด้านหลัง รายการที่7นะคะ ต่อกันที่รายการที่8นะคะ เป็นพิมพ์คะแนนนะคะ เป็นพิมพ์คะแนนก็ไปเป็นคู่แบบนี้เลยค่ะ คู่ละ200องค์ที่8พิมพ์คะแนน คู่ละ200ค่ะ ไปเป็นคู่นะคะ ต่อกันที่รายการที่9นะคะ เนื้อเบญจรงค์แล้วก็มีแร่ตะไบทอง ด้านข้าง ด้านบน แล้วก็ด้านหลังนะคะ พี่ๆท่านใดดูรูปไม่ทันทักไลน์มาขอดูรูปพระเพิ่มเติมได้เลยนะคะ องค์นี้รายการที่ 9 ต่อกันที่รายการที่ 10 ค่ะ ก็เป็น วัดปากน้ำนะคะ องค์นี้เป็นพระวัดปากน้ำค่ะ ก็เป็นพระดังอยู่นะ รู้แค่นี้แหละค่ะ <laughs> ก็ไปเป็นคู่แบบนี้เหมือนกัน คู่ละ200นะคะ เป็นประมาณแบบนี้นะคะ อันนี้นะคะ คู่ที่รายการที่ 10 ค่ะ ไปต่อรายการที่ 11อุ้ย มีหน้ามีตาแล้วด้วย แบบ หัวใจเหรอ อะไรอะตรงเนี้ย นี่พิมพ์อะไรอะพิมพ์ไม่เคยเห็นอะ เกล็ดบัวตูมเหรอ ก็มีหลากหลายรูปแบบหลากหลายสไตล์ให้เลือกเลยนะคะพี่ๆ นี่ค่ะ รายการที่ 11 เจอกันเย็นนี้อีกคลิปหนึ่งนะคะ ต่อคู่ที่ 12 และเอจะหยุด 1 อาทิตย์แล้วนะ หยุด 1 อาทิตย์ไปจีนนะคะพี่ๆ แล้วเดี๋ยวจะมีของแถมทุกออเดอร์เลยนะคะ ของแถมเล็กๆน้อยๆแหละไม่ได้แพงหรอกเนาะ เป็นแบบ อยากให้แค่อยากให้อะค่ะ อันนี้ วัดปากน้ำ นี่ค่ะ เนื้อเบญจรงค์ รายการที่ 12 ค่ะ ต่อกันที่รายการที่ 13 รายการที่ 13 นะคะ ด้านหลังค่ะ 13 ค่ะ ไปต่อรายการที่ 14 ค่ะ รายการที่ 14 นะคะ เป็นแบบทองเก่าๆเลยนะคะเนี่ย ผสมกับลักดำ 14 ค่ะ ต่อกันที่รายการที่ 15 นะคะ ส่งโดยไปรษณีย์ไทย ส่งฟรีมีเก็บปลายทาง พิมพ์พระประธานนะคะพี่ๆ แล้วก็ด้านหลังจะยุบๆแบบนี้เลย เนื้อจะยุบๆหน่อย มีแร่ตะไบทองนิดหน่อยข้างบนนี่ เห็นไหมคะ ไม่นิดหน่อยหรอกก็ทั่วองค์อะ แร่ตะไบทองหรือทองก็ไม่รู้ <laughs> ลองตัดสินใจดูนะคะ พิจารณาดูนะ ต่อนะคะ รายการที่ 16 รายการที่ 16 ค่ะ เดี๋ยวจะซื้อของมาฝาก แต่ว่าของฝากไม่ใช่ของกินแน่นอน เพราะว่าพี่ๆบางคนอาจจะกลัวเนาะ รับของกินจากคนแปลกหน้าอะไรเงี้ย ก็เลยเดี๋ยวซื้อเป็นแบบพวก ของประดับสวยๆงามๆแล้วกันนะคะ รายการที่ 16 ค่ะ ต่อกันที่รายการที่ 17 หรือว่าเอ๊คิดเยอะไปเองก็ไม่รู้ คือ ถ้าจะซื้อของฝากให้คนแปลกหน้าหรือคนที่ไม่เคยเจอกันเนี่ย เราไม่ควรซื้อของกินให้เขาเนาะ <laughs> หรือคิดไปเอง ไม่รู้ คิดเยอะ เป็นคนคิดเยอะ คิดล่วงหน้า คิดพร่ำเพรื่อ คิดตลอดเวลาไม่หยุดพักเลย ก็เลยแบบ ต้องนอนเยอะๆนะคะ องค์ที่ 17 17 ค่ะ ต่อกันที่องค์ที่ 18 ก็จะเป็นของ พิมพ์เส้นด้ายวัดบางขุนพรหม1 บาทเขาเท่ากับ 5 บาทเรานะคะ <laughs> 1 บาทเขาเท่ากับ 5 บาทเรา เดี๋ยวก็รอลุ้นกันเองนะคะ เป็นสุ่มๆนะคะ ว่าพี่ๆท่านนี้จะได้อะไรนะคะ องค์ที่ 18 ต่อกันที่องค์ที่ 19อยากไปเที่ยวแล้วค่ะ ด้านข้างด้านบน ข้างหลังจะเป็นกาบหมากนะคะ องค์ที่19ค่ะ ต่อกันที่องค์ที่20ค่ะ อกคุดนะคะ อันนี้รายการที่20ไปต่อรายการที่21ค่ะไปพร้อมกรอบ พร้อมขึ้นคอ องค์ที่21ลักดำนะคะ ด้านหลัง องค์นี้รายการที่21ต่อกันที่รายการที่22พิมพ์ปรกโพแต่ว่าองค์นี้น่ะคือเขาจะองค์ใหญ่กว่า แบบเป็นองค์ใหญ่กว่าปกติ ก็เป็นปกโพส่วนใหญ่จะองค์เล็กใช่ไหมแต่อันนี้องค์ใหญ่ ค่ะ รายการที่22ไปต่อรายการ23ค่ะ พิมพ์พระประธาน รายการที่23นะคะ23และองค์สุดท้ายของเช้านี้เจอกันอีกทีเย็นนี้แล้วหยุด7วันนะ นี่พิมพ์เส้นได้ค่ะ หยุด7วันเจอกันอีกทีวันที่24นะคะถ้าเอลงคลิปแต่เช้าแล้วขออนุญาตส่งลิงก์ให้พี่ๆนะคะ ขออนุญาตส่งลิงก์ให้พี่ๆนะคะ บอกแจ้งไว้ก่อนเลย องค์ที่24จบแล้วนะคะ24องค์ถูกใจองค์ไหนทักมาได้เลยนะคะยินดีให้บริการนะคะสำหรับวันนี้ขอให้เป็นวันที่ดีๆนะคะสวัสดีค่ะ